โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวชิวาทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้มาพบผมที่นี่ครับ Surat46 นะครับ วันนี้จะมาเปิดแพ็คสามพันเพชรทุกวันยันจบกิจนะผมนะเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นของกิจพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะผมขอเรียกว่ากิจพรีเมียร์ลีกแล้วกันครับแล้วแต่ คนจะเรียกว่าไงนะผมขอเรียกง่ายๆแบบว่ากิจพรีเมียร์ลีกแล้วกัน โลกนี้ตาเด้งมาแล้ววันแรกนะครับ เด้งมาเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่เปิดไปแล้วครับ จอห์นแม็กกินหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับแม็กกินร้อยสิบ วันแรกก็ตรง rate นะครับผม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับพอดีเกณฑ์เกลือ <laughs> ก็ถัดมาวันที่สองครับวันนี้ก็ โอ้ยัดแพ็คมาเยอะนะครับวันที่สอง สงสัยเอามาขายนะครับเอามาล่อซื้อนะครับแพ็ควันที่สองนะ ไม่ใช่เป็นสิบวีหนึ่งสามหมื่นเพชรสองพันเอฟ หมื่นห้าพันเอฟ หมื่นเอฟ พันเอฟหมื่นห้าเพชร อ้าวไม่มีเปเล่อัพมาตัวนี้ ดูดิการ์ดเปเล่เข้าแล้วนะ แต่แบบไม่อัพเปเล่เข้ามาในแพ็คสามเพชรนะงงว่ะเกม สงสัยมันหลอน ทำให้เปเล่เปิดได้ยากป่ะนี่ป่ะเออน่าใช่ป่ะ แต่เราไม่สนเราสามเพชรของกีพรีเมียร์ลีกครับ ตาเด้งแล้ว โอ้เด้งมาสิบป่ะ อาจจะเด้งมาสิบครับลองดู อังกฤษ เอฟ ที โอ้โห โบเว่นป่ะ ร้อยสิบเอ็ดโบเว่น หลุดเลทมาหนึ่งนะวันที่สอง ถือว่าพอได้ลุ้น วันที่สองพอได้ลุ้น ถัดมาอีกวันครับ พอวันที่สามก็ เหมือน อี เอ งานเร่งนะ วันนี้ยัดแพ็คมาอย่างเยอะเลยครับแต่เอาแพ็คของตัววีคสามเข้ามานะครับเลยนะ บ๊อบมี่มัวเวล่าลูนี่นะครับ เปิดตีสโค ซาร่ากาเบียล เปโดเนโต อยากยัดแพ็คเข้ามาขายเยอะแต่แบบเสียเอามาผิดวีคนะครับเอาตัววีคสามมาขายนะครับ ไม่ ไม่มีปัญหาไม่ใช่ อี เอ นะดูดิ ร้อยสิบสามถึงร้อยสิบห้าเอาของเอาของไอ้ เอาของวีคสามมาขายอะแล้ววีคสามขายอะไรอ่ะ โอ้หนักแล้วทีมงาน ดูดิ ร้อยสิบสามร้อยสิบห้านี่ก็เป็นไอ้ ของวีคสามนะ พวกนี้เหมือนกันเนี่ยสองหมื่นสองพันเพชร นะแต่วีคสามหมดเลย โอ้ทำมาก็ หนักอยู่นะ แต่เราก็เปิดแค่สามเพชรนี่นะครับวันนี้ โอ้โห ตาไม่เด็กนะครับวันนี้ อาไป ฮอลแลนด์ ซี บี และแล้วผู้ที่มาแทนชอก็คือเขาคนนี้แหละครับร้อยสิบตัวนี้เอง มาครับถัดมาอีกวันครับ วันนี้ก็มันเอาแพ็ค อันนี้เข้าใหม่นะ Winter Sale นะครับ Winter Sale นะครับเป็นแพ็คฤดูหนาวนะครับ Winter Sale นะ โอ้มีมาขายหลายอย่างนะครับแปดร้อยพันแปด สองพันห้าสามพันห้านะครับ อ๋อ ไม่มีใช้เพชรไม่ได้นะครับใช้ได้แค่ เอฟ ซี นะครับ ว่าไอ้ร้อยสิบสามบวกน่าลุ้นนะเผื่อได้ลุ้นตัวกิจใหม่ด้วย สามพันห้าได้สองใบนะครับร้อยสิบสอง สามใบร้อยสิบสองบวก ร้อยสิบเอ็ดบวกอีกสามใบร้อยสิบบวกอีกสี่ใบก็ได้อะไรต่อเวลานะ ถือว่าได้เยอะได้เยอะอยู่ ก็มาจัดกันได้ครับ ก็ส่วน ชุดรวม limited ultra ก็ร้อยสิบสาม ร้อยสิบห้าเหมือนเดิมครับ แต่แพ็คไอ้พวกของไอ้ กิจ week สามนะมันเอาออกนะแพ็ค C นะครับมันเอาออกแล้ว ใส่มาผิดครับ อันนี้ก็น่าลุ้นนะ คือเปิดพันสอง เอฟ ซี ได้หมดนี่เลยนะประมาณ สองร้อยกว่าสองร้อยนิดๆประมาณสองร้อยจิ๊กซอว์ครับคำนวณดูละ ก็แพ็คนี้ สเต็ปแพ็คสเต็ปโอ้มาถึงได้ลุ้นโอ้ เปิดปลดล็อกฤดูหนาวสิบถึงห้าสิบเองเหรอ แต่มันได้ลุ้นระหว่างทางครับโอ้มีร้อยสิบสองร้อยสิบห้าอยู่ ลุ้นระหว่างทางอยู่ แพ็คสเต็ปนั่นแหละเอามาขายก็มีแต้ม up rank สามมันเขียวได้ได้สิบตัว โคตรแพงเลย แต่ก็เอามาขายสำหรับ คนที่ไม่มีแต้ม up rank นะ สามารถซื้อได้ กองเราก็มาต่อสามเพชรเลย ทุกวันเหมือนเดิมครับวันนี้ หวังว่าชาตันกับอาซาหรือสตัมก็ได้ มาสักตัวโอ้ ตาไม่เด้งนะครับ ไม่มีตาเด้งเลย โอ้ตัวเดิม ล็อกปะนี่ ได้ตัวเดิมมาสองวันติดละ มาครับถัดมาอีกวัน สามเพชรเหมือนเดิมวันนี้ เหมือนว่า เราจะตรงเลทหรือหลุดเลทไหมครับ งานนี้ ขอแค่ ร้อยสิบบวกขึ้นก็ดีใจแล้วสามสิบจิ๊กซอว์ มึงอย่ามา ไอ ซี บี ฮอลแลนด์ตัวเดิมนะไม่เอา ไอไบตันนี่ มาดิชาตันไบตันไม่เอาเอาชาตัน บอกมาดิ สูตรสามวิ ตาเด้ง เอ้ยตาเด้งว่ะ เด้งมาเท่าไหร่วะสี่สิบ ร้อยสิบสองป่ะสี่สิบ โอ้เด้งมาสี่สิบเองจาน ร้อยสิบสองครับน่าจะร้อยสิบสอง ร้อยสิบสองตัวนี้คือใคร เฮ้ยอาซา เอาใช่ ทับซา <laughs> ว่าอาซาถ้าเด้งมาสักร้อยนะ เด้งมาสักร้อยนี่อาซาเต็มเต็มเป้าเลย อีบอกเอาทอดซาไปก่อนอาซาไว้ก่อนบอก ขวาซ้ายห้าน่าเล่นนะตัวนี้ ขวาซ้ายห้า น่าแจ่มน่าแจ่ม มาหาซามั้งแต่ตาตามันเด้งไม่ถึงร้อยนะเมื่อกี้มันดูอยู่ มาครับตัดมาอีกวันก็ส่งท้ายกันไปเลยสามเพชรวันนี้ ของวีคแรกนะ เฮ้ยเราแพ็คนี้เข้ามาใหม่ว่ะ ลุ้นตัวขายได้นะครับร้อยสี่ถึงร้อยสิบห้า ยากจัดเลยวะดู ร้อยสี่ ตัวสูงน่าจะร้อยสี่ร้อยสี่หมดทุกตัวนะ ก็เหมือนเดิมเรามาลุ้นกันสามเพชรนะครับ ยังไม่เห็นร้อยสิบห้าสักตัวแล้วร้อยสิบสามยังไม่เห็นเลยปะเออเห็นแค่ร้อยสิบสองเมื่อวานครับ ลุ้นว่าชาตันจะออกไหมครับในวันสุดท้ายนะครับของวีคหนึ่งนะ อ่ะหันหน้าชาตันมาก่อนอ่ะแล้วก็กดไปสู่สามวิ หนึ่งสองสามปล่อยครับ ตาดิ่ง อุ้ย เมื่อวานแปดสิบ โอ้ได้มาหกสิบว่ะร้อยสิบสามป่ะเฮ้ย หกสิบก็ร้อยสิบสามดิใช่ป่ะ ตัวอะไร อิตาลีใครวะ ซี ดี เอ็ม โตนาลี่เหรอ โตนาลี่ร้อยสิบสาม ก็ยังดีครับร้อยยี่สิบจิ๊กซอครับวันนี้ ที่ถือว่าส่งท้ายสวยนะโตนาลี่ ได้ร้อยยี่สิบอยู่ ดีกว่าได้ไอ้ฟานิเคอร์ร้อยสิบ <laughs> แม่งมาทุกวันมาบ่อยจัด ถือว่าหลุด rate ให้นะวันนี้ ถือว่าวันนี้หลุด rate ให้อยู่ อ่ะสำหรับ สามอาทิตย์ทุกวันยันจบกิจนะวันนี้ก็ ของ week หนึ่งนะก็จบไปเลยครับของสัปดาห์แรกนะ เดี๋ยวสัปดาห์สองผมมาต่อแน่นอนครับมีหลุดมาหลายตัวครับมีทั้ง จอร์จเบตูเล่นะครับ จอร์จเบตูเล่นะครับที่หลักๆนะที่เข้ามา เอเตวอลอย่างนี้ก็เข้ามา week สองครับเอเตวอล เดี๋ยวรอลุ้นเลยนะครับ week สองนะเดี๋ยวผมมาเปิดให้ชมกันเลยคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ